สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับใช้งานบอร์ด kingkong หนึ่งศูนย์สองสี่ si นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก่อนนะครับ มีปุ่มอะไรกันบ้าง ก็ที่เราใช้หลักๆนะครับ ก็จะมีปุ่มข้างบนเนี้ยที่กดเป็นไปอย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มพวกนี้จะกดเวลา กดให้มันมาอยู่ตรงตัวนี้นะครับ มันจะใช้หมุนตรงนี้ได้ คือมันจะละเอียดนะครับ ตรงนี้ จะเป็นปุ่ม A B V นะครับ มันจะละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ เวลาคุม beam พวกนี้นะครับ ส่วนปุ่มสไลด์ถัดมานะครับ จะเป็น เหมือนสไลด์บอร์ดทั่วไปแล้วครับ เอาไว้เลื่อน เลือกสี นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เลือกสี เดี๋ยวบรรทัดถัดมาก็จะเป็นปุ่ม fixture นะครับ fixture เอาไว้เลือก address นะครับ เลือกช่องนะครับ เวลาเราตั้งค่าไฟ ส่วนปุ่มต่อมาก็จะเป็น palette นะครับ อันนี้เอาไว้เล่น เล่นซ้อนนะครับ เล่นเฉดสี เดี๋ยวค่อยว่ากันในบทถัดไป ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่ม black out นะครับ black out เอาไว้ปิดปิดแสง ครับ กด อันนี้เป็นตัวสไลด์คุมนะครับ เป็น master ปุ่มพวกนี้จะเป็น playback นะครับ เอาไว้เล่น นะครับ เวลาเราบันทึกบันทึกไว้เล่น ก็จะมีหน้าจอนะครับ ก็จะมีปุ่มพวก enter ปุ่ม clear exit ต่างๆนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นพวก เวลาจะเอาไว้บันทึกนะครับ เป็น scene เป็น shade เป็น cue list อะไร time mode ปุ่ม patch พวกนี้ครับ อยู่แถวๆนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำการ patch ไฟ นะครับ patch ก็หมายความว่าให้บอร์ด กับตัวไฟนะครับรู้จักกันว่า มันชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะสื่อสารให้มันสื่อสารกันได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราตั้งที่ตัวตัวไฟก่อนนะครับ เราจะตั้งเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ คือบอร์ดตัวนี้มันจะตั้งเป็นเลขอะไรก็ได้ เอาที่เรา จำง่ายๆก็ได้ จะเป็นสิบอ่าจะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ย ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองศูนย์ อะไรแล้วแต่เรานะครับ ให้มันห่างกันช่องละใช้แน่ละยี่สิบก็ได้นะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไป ศูนย์ สอง ศู นย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อพอเราตั้งแล้วนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะมา patch อุปกรณ์ ให้เรามาที่ ปุ่ม patch นะครับ กดเลือกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวก่อนกดนะครับ ผมจะให้ดูปุ่มนี้ ถ้าเรายังไม่ patch ปุ่มนี้มันจะกดแล้วมันจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ ปุ่มไหนยังไม่มีข้อมูลยังไม่ได้ patch เนี่ย อันนี้ปุ่ม หมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ patch ไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับ เรากดที่ปุ่ม patch หนึ่งครั้งนะครับ ที่หน้าจอ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นเพื่อนเห็นไหม ให้เราเลือกคำว่า patch fixture นะครับบรรทัดที่สองเห็นไหมครับ เรากดฝั่งนี้นะครับ ดูไหมครับ patch fixture นะครับ กดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมันจะขึ้นชื่ออุปกรณ์นะครับ มองออกไหมครับ ให้เราเลื่อนลูกศรนะครับ ข้างล่าง เลื่อนหาตัวชื่ออุปกรณ์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ชื่อบาร์นะครับ อ่า เป็นบาร์สิบเก้า channel อย่างนี้ก็ได้นะครับ บรรทัดที่สอง กดเลือกนะครับ กดเลือกอุปกรณ์ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่า มันจะขึ้นหมายเลขนะครับ ให้เราหมุน ถ้ามันไม่ตรงนะครับ ให้เราหมุนปุ่มนี้หาได้นะครับ เห็นไหมปุ่มหมายเลข address นะครับ ที่ตัวไฟเราเลือกเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อยู่นะครับ เนี่ยเราเราเลือกให้มันเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าไฟเป็นเลขอะไรเราก็เลือกเป็นเลขนั้นนะครับ เนี่ยสมมุติว่ามันเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เห็นไหม อ่า ทีนี้ดูบรรทัดที่สามนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นสัญญาณออกนะครับ line A ด้านหลังปุ่มที่เราต่อสัญญาณออกนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีอ่า line A line B นะครับ เราเอาสัญญาณออก line A นะครับ อ่าก็ให้ตั้งตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ตรงเลข address เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตรงกันแล้วนะครับ ตรงกับบอร์ดตรงกับตัวอุปกรณ์ของเราตัวไฟนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม fixture นะครับ หมายเลขเราจะเอาไว้ช่องที่หนึ่งนะครับ เราก็กดหนึ่งครั้ง อย่างนี้กดหนึ่งครั้งแล้วครับ เรามาดูหน้าจอ อ่าคือมันบันทึกไปแล้วนะครับ อันนี้มันมันจะให้เราบันทึกอ่าอุปกรณ์เลขตัวถัดไปนะครับ คือมันขึ้นไปเลยครับ ยี่สิบ ช่องเห็นไหมครับ จากเมื่อกี้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันจะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ เห็นไหมครับ มันจะนับไป ยี่สิบ ช่อง อ่ามันจะนับต่อไปอีก สิบเก้า เป็น ยี่สิบ นะครับ บวกไปทีละ สิบเก้า สิบเก้า อ่าสมมติว่า อุปกรณ์ตัวบาร์ไฟตัวเนี้ย เรามีตัวเดียว เราพอแล้วเรากดเราก็กด exit ออกมาได้นะครับ อ่าถ้าเราจะไป patch ตัว สมมุติไฟพาอย่างเงี้ยเราก็เลื่อนตรงนี้หานะครับ เป็นไฟพาอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับอย่างสมมุติอันเนี้ย T in วันเนี่ยก็เราก็เลือก เลือกเอา แต่นี้ผมไม่มีอุปกรณ์ตัวนั้น ผมเลยไม่ผมทำให้ดูตัวเดียว เมื่อเราจะไม่ patch ต่อ แต่ตอนนี้ไฟ patch มันยังขึ้น เหมือนกับว่ามันให้ patch อุปกรณ์ตัวต่อไปได้ แต่ถ้าเราจะไม่ patch นะครับ เรากด exit ออกมาเลย ออกมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ แล้วก็กดเคลียร์สักหนึ่งครั้งก็ได้ นี่คือปุ่มเคลียร์ เอาไว้เคลียร์คำสั่ง เพียงเท่านี้ อ่าเดี๋ยวเรามากด เอาลองมาทดสอบดูกดตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟมันขึ้นแล้ว แสดงว่ามันเมื่อกี้เรา patch ไฟได้แล้ว มันบันทึกแล้ว เราดูหน้าจอเวลาเรากด อ่าผมจะกดค้างไว้ อ่า มันจะครับ มันจะขึ้นว่าชื่ออุปกรณ์ อ่า ขอโทษที อ่า ถ้าเรา จะทดสอบ test ว่า แต่ละช่องเนี่ยเราไม่ได้เราได้บันทึก patch patch อะไรไว้อยู่ อุปกรณ์ตัวชื่ออะไรไว้อยู่ กดค้างนะครับ เรามาอ่านที่หน้าจอ แล้วผมผมจะกดค้างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นชื่อนะครับบาร์สิบเก้า Channel A อ่าเนี่ยครับ เอ หนึ่ง เห็นไหมครับ อย่างอันนี้ช่องสองผมจะลองกดให้ดู อ่า อันนี้รอยบันทึกอย่างอื่นไว้นะครับ เป็น beam มันโชว์ชื่อทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเรา patch เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูว่าอุปกรณ์ มันทำงานได้จริงไหม เราก็เลื่อนสไลด์ master นะครับขึ้นนะครับ อ่า เรากด กดให้ไฟกระพริบมันหาย เดี๋ยวลองดู ไม่งั้นแสงมันไม่ออกนะครับ อ่าแล้วเราต้องกด ช่องที่เราจะอ่าตั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ อ่าแล้วเราเลื่อนดู เดี๋ยวลองเลื่อนดู เห็นไหมครับ แสงออกละ เห็นไหมครับ อ่าเราเลื่อนดูอันนี้เป็นเขียวนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเขียว เป็นน้ำเงิน อันนี้น่าจะเป็น strobe นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ปุ่มแรก ไม่ใช่ปุ่มแรก อ่า ช่องที่สองเป็น strobe เห็นไหมครับ ตัวนี้มัน control ทั้งหมดนะครับ ตัว master ถ้าเรากดหนึ่งครั้ง ถ้าปุ่มนี้กระพริบ ก็คือปุ่มนี้ทำงานนะครับ อ่า กดไม่ให้มันกระพริบก็คือ มันจะติดค้างก็คือ ปุ่ม back out มันไม่ทำงานก็คือไฟสามารถติดได้ นะครับ นี้เราก็ลองเลือกหาเอา อันนี้จะสอนวิธีการ patch ก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้เบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากมี beam หรือมีไฟพาหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ สามารถเอามา patch patch ต่อกันไปนะครับเนี่ยแต่ละช่อง ได้เลยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ เบื้องต้นสำหรับวิธีการ patch อุปกรณ์ของบอร์ด kingkong หนึ่งศูนย์สองสี่ si นะครับ ไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ